สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรสามตัวตรงลาวพัฒนา เป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกันสำหรับแนวทาง งวดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่สนใจมาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับ สถิติสูตรสามตัวตรงลาวพัฒนาสูตรนี้ครับเริ่มเข้าตั้งแต่ ในงวดที่ออกเก้าสี่หนึ่งนะครับงวดงวดที่สูตรเริ่มเข้าเนาะงวดที่ออกเก้า สี่หนึ่งนะครับ หลักร้อยนะครับทำได้เก้าหกนะครับหลักสิบทำได้สามสี่นะครับ หลักหน่วยทำได้หนึ่งหกนะครับ ชุดสามตัวที่ได้ก็เด่นที่แปดชุดนี้ครับซึ่งในแปดชุดนี้ก็จะมีมาหนึ่งชุดตรงนะครับ เลขชุดที่เข้าจะเป็นเลขชุดนี้ครับเก้าสี่หนึ่งเนาะก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ คำนวณได้เก้าสี่หนึ่งออกห้าเก้าสี่หนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นสูตรสามตัวตรงเนาะ ก็ถูกเป็นงวดแรก งวดที่สองนะครับสูตรนี้นะครับคำนวณได้ ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะเราก็มาดูครับหลักร้อยได้แปดห้าหลักสิบได้ศูนย์หนึ่งหลักหน่วยทำได้สองเจ็ดในก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ ห้าหนึ่งเจ็ด ในแปดชุดนี้นะก็จะมีห้าหนึ่งเจ็ดอยู่ในนี้เนาะก็ถูกเป็นสองงวดครับ ผลที่ออกคือศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดถูกเป็นสองงวด งวดต่อมางวดที่สามที่ผ่านมานะครับ อ่า รอบที่แล้วนะครับสูตรนี้คำนวณได้ อ่าหนึ่งสี่สามนะครับหนึ่งสี่สามเราก็มาดูครับหลักร้อยได้สี่หนึ่งหลักสิบได้สี่ห้าหลักหน่วยทำได้สามแปดเนาะก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับหนึ่งสี่สามก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆก็ถูกเป็นสามงวดติดเลยเนาะออกหกหนึ่งสี่สามก็เข้าสามตัวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรลาวพัฒนาสูตรนี้มาดูครับ เรามาดูกันครับว่าสูตรนี้นะเข้ามาสามงวดจริงไหมนะครับซึ่งผมก็จะคำนวณให้ดูกันเนาะ จะย้อนให้ดูกันเนาะตั้งแต่ที่สูตรเริ่มเข้าคืองวดที่ออกเก้าสี่หนึ่งครับ เริ่มกันที่สูตรได้เป็นสูตรหลักร้อยนะครับวิธีคิดก็จะใช้ทำเป็นหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ครับสี่บวกเจ็ดสิบเอ็ดสิบแปดสิบเก้าเนาะบวกนับเพิ่มไป เจ็ดแต้มเป็นหกนะได้เก้าหกในงวดแรกหลักร้อยได้เก้าหกกับหนึ่งหลักร้อยเนาะต่อมาสูตรหลักสิบนะครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้ง สิบบวกหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ครับสองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบสี่บวกเก้า สามสิบสามเนาะได้สามสี่อันนี้หลักสิบที่ได้ต่อมาครับสูตรสามเป็นสูตรหาหลักหน่วยเนาะนำหลักสิบบนบวกกันสามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะได้หนึ่งหกนำเข้าไปห้าแต้มเนาะ อ่าซึ่งเราก็จะได้ชุดสามตัวออกมาที่แปดชุดครับก็จะเป็นชุดเก้า สาม หนึ่ง นะครับทำได้เก้า สาม หก นะครับเก้า สี่ หนึ่ง ทำได้เก้า สี่ หกครับ ในชุดที่มีหกก็จะเป็นหก สาม หนึ่งครับ หก สาม หก หก สี่ หนึ่ง ทำได้หก สี่ หกเนาะ ผลที่ออกถ้าจะศูนย์ เจ็ด หกออกเก้า สี่ หนึ่งออกห้า เก้า สี่ หนึ่งเนาะ นี่คือสูตรสามตัวตรงนะครับ นี่ก็เข้าได้ชุดนี้ครับเก้า สี่ หนึ่งตรงๆนะก็ถูกเป็นงวดแรก ต่อมางวดที่สอง สถิติงวดที่สองครับสูตรนี้ทำได้ห้า หนึ่ง เจ็ดครับ ห้า หนึ่ง เจ็ดเลขที่ออกคือศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด ทีนี้เราก็มาลองคำนวณดูครับ เริ่มในสู่หลักร้อยครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ครับแปดบวกห้าสิบสามบวกสี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งสิบแปดเนาะ หลักร้อยที่ได้งวดที่สองได้แปดนำเพิ่มไปเจ็ดแต้มเป็นห้าครับได้แปดห้าเด่นหลักร้อยนะครับสูตรต่อมาครับสูตรสองเป็นสูตรหลักสิบ วิธีคิดก็ใช้หลักแสนนะหรือหลักหมื่นหรือหลักพันสิบบนบวกหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ครับเก้าบวกสามสิบสองบวกห้าสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ด สามสิบเนาะบวกกันได้สามสิบใช้เฉพาะตัวท้ายครับก็ได้ศูนย์ หนึ่งเด่นหลักสิบต่อมาครับหลักหน่วยเนาะวิธีคิดก็นำหลักสิบบนบวกกันสามครั้งนะครับ ได้สอง เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวตรงนะที่ทำได้ก็จะเป็นชุดแปดศูนย์สองนะครับทำได้แปดศูนย์เจ็ด นะครับแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งเจ็ด ทำได้ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์เจ็ดเนาะ ได้ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเจ็ด เลขที่ออกจากเก้าสี่หนึ่ง ออกห้าหนึ่งเจ็ดครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ดผลที่ออกนะครับก็เข้าสามตัวนะที่ชุดนี้ ถูกเป็นสองงวด ต่อมางวดที่สามนะครับงวดที่สามสูตรนี้ครับทำได้หนึ่ง สี่ สามออกหก หนึ่ง สี่ สามนะครับก็เข้าสามตัวถูกเป็นสามงวดติดนะครับสถิติสูตรนี้นะครับก็เข้ามาสาม สามงวดติดเลยเนาะจะมีมาแบบนี้ตรงๆนะครับท่านที่สนใจมาดูกันครับ เริ่มที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อยนะวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกันสองครั้งนะบนหลักพันบนหลักสิบบนบนหนึ่งคงที่ครับสองบวก หนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่นับพุ่งไปเจ็ดแต้มเป็นหนึ่งได้สี่ หนึ่ง เด่นที่หลักร้อยนะครับต่อมาสูตรสองเป็นสูตรหลักสิบวิธีคิดนำหลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งหลักหมื่นบนหนึ่งครั้งหลักพันบนครั้งหลักสิบบนครั้งบนเก้าคงที่ครับหนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกหนึ่งห้า ห้าบวกเก้าสิบสี่เนาะได้สี่ห้านี่คือหลักสิบที่ได้ครับต่อมาครับสูตรหลักหน่วยเนาะวิธีคิดก็ใช้หลักสิบมาหลักสิบบวกกันสามครั้งนะครับ ได้สาม แปดนั่นครับ ผลที่ออกคือ หนึ่งสี่สามนะครับซึ่งในแปดชุดที่เรามาดูนะครับมีหนึ่งสี่สามไหมนะครับก็จับชุดสามตัวด่วนครับ ได้สี่สี่สาม สี่สี่แปด ทำได้สี่ห้าสาม สี่ห้าแปดนะครับ หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่แปด นะครับ หนึ่งห้าสาม ทำได้หนึ่งห้าแปด นี่คือจับชุดแล้วเนาะสามตัวตรงนะครับ เลขที่ออกคือ หกหนึ่งสี่สาม ในแปดชุดนี้ครับก็มีชุดที่ทำได้หนึ่งสี่สามอยู่ในแปดชุดนี้ ก็เข้าสามตัวนะครับถูกเป็นสามงวดติดเลยนะครับ อ่าที่ผมมาคำนวณให้ดูก็จะเป็น สี่ ดีเนาะที่สูตรเข้ามาเนาะในสามงวดได้ที่ผ่านมานะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้มาดูกันครับ เรามาดูหลักร้อยกันครับวันนี้เนาะ นำหลักแสนบวกกันสองครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ครับหกบวกสี่สิบบวกหนึ่งคงที่สิบเอ็ดเนาะได้หนึ่งแปดนี่คือหลักร้อยที่ได้งวดนี้เนาะ หนึ่งแปดดิ่งที่หลักร้อยต่อมาครับสูตรสองเป็นสูตรหลักสิบนำหลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อย หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหกสิบเอ็ดบวกสี่สิบห้าบวกเก้ายี่สิบสี่เนาะได้สี่ห้า หลักสิบได้สี่กับห้าครับต่อมาก็จะเป็นหลักหน่วยเนาะนำหลักสิบบวกกันสามครั้งสี่ สาม สิบสองได้สอง เจ็ด นะครับทีนี้ก็จับชุดสามตัวด่วนครับก็ได้หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด ทำได้หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ ในชุดที่มีแปดก็จะเป็นแปด สี่ สอง นะครับ แปด สี่ เจ็ด ทำได้แปด ห้า สอง ทำได้แปด ห้า เจ็ดครับก็มาลุ้นกันครับ อ่าซึ่งในสามงวดได้ก็จะมีมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะก็มาจัดให้ลุ้นกันก็เป็นแนวทาง สำหรับสูตร ลาวพัฒนานะสำหรับ งวดในวันที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้เนาะอ่านี่คืองวดใหม่ครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรสามตัวสูตรนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะถ้าเป็นสูตรนี้เข้าเราก็สามารถที่นำสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้นะครับ คิดยังไงกับสูตรนี้คอมเมนต์บอกกันได้เนาะนี่คือสูตรแนวทางนะครับสามตัวตรงลาวพัฒนานะครับ อ่ะก็นำไป พิจารณากันดูนะครับ เลขชุดที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นเลขชุด แปดห้าสองนะครับ แปดห้าสอง อ่าจะเป็นแปดสี่เจ็ดนะครับ อ่ะจะประมาณนี้เนาะ สุดท้ายนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ